ฉากเด็ดๆเลยครับลืมกดถ่ายโอ้รีบเกิน เรียบร้อยครับ ชาววิ่งเข้ามาครับ วิ่งเข้ามาเรียบร้อยเลยครับเข้าโคตรเร็วครับไม่ถึงนาทีเลยผมยัง ไม่ไปนั่งเลยครับ ขออนุญาตปิดลำโพงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย คืนชุดแรกครับหมานครับคุณหมานครับ ไปครับ ผมยังไม่ไปนั่งเลยนะครับวิ่งไปเพิ่งนั่งลงบินมาเลยนะครับนี่ครับเข้าข้อครับไม่มีหลุดครับ วิ่งผ่านก็เรียบร้อยครับ ร้อยครับเรียบร้อย สวยงามครับ พลาดช็อตเด็ดเลยครับ พลาดช็อตเด็ดเลย ลืมกดถ่ายนะครับ ตั้งกล้องไว้อย่างดีลืมกดถ่ายโอ้ยพลาดเลย พลาดอย่างแรงเลยครับ ครับโอกาสหน้าเอาใหม่ครับโอกาสหน้าเอาใหม่ มารีวิวคืนให้ดูนะครับหมานครับหมาน คืนผีเสื้อนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ เรียบร้อย ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเอาใหม่ครับไม่ได้ช็อตเด็ดเลยครับโอ้เสียดายมากครับ โคตรเสียดายเลย ครับฝากด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับพี่ๆนานาสนใจ คืนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้สั่งได้ครับ ตอนนี้ก็ทำไว้3ชุดแล้วครับ ทำไว้ได้3ชุดแล้วครับ คืนผีเสื้อนะครับ15หลัก ครับขอบคุณครับ